สวัสดีครับ เช้านี้ที่รีสอร์ทนะครับ Sixnature รีสอร์ทนะครับ จังหวัดเชียงรายนะครับ วันนี้จะพามาเช้านี้พามาชมธรรมชาตินะครับ จาก ครัวลุงพุทธ พาทำพาชิมทั่วไทยนะครับ วันนี้นะครับ ได้มา พาลูกสาวนะครับ ขึ้นมารับปริญญาที่ มหาลัยแม่ฟ้าหลวงนะครับ วันนี้นะครับ เป็นคลิป เช้าๆนะครับ บรรยากาศ รีสอร์ทนะครับ ที่ รีสอร์ท Sixnature รีสอร์ทนะครับ จังหวัดเชียงรายนะครับ เพื่อนๆท่านใดนะครับที่ ไม่มีที่พักนะครับ ก็สามารถ มานะครับ พักที่นี่ได้นะครับ บรรยากาศสุดยอดเลยนะครับ ข้างบนนะครับจะเป็น ที่ดื่มกาแฟนะครับ อยู่ชั้นบนนะครับ บรรยากาศสวยงามมากนะครับ น่าอยู่น่าพัก นะครับ อันนี้เป็นต้นเงาะนะครับ เงาะกำลังออกลูกเลยครับ ตอนนี้ นะครับอันนี้ดูบรรยากาศรอบๆก่อนนะครับ นี่นะครับ นะครับ ห้องพักนะครับ ชั้นเดียวนะครับ แต่ห้องกว้างมากนะครับ น่าอยู่นะครับ เจ้าของรีสอร์ทนะครับ น้องน่ารักมาก นะครับ บริการดีนะครับ เป็นกันเองนะครับ ตรงนี้ มีสวนนะครับ นะครับ โอ้โห ต้นไม้อย่างงามนะครับ อันนี้ดอกกุหลาบนะครับ ดอกกุหลาบเมืองเหนือ นะครับ นี่ต้นไม้กำลังออกดอกสวยงามมากนะครับ อันนี้ที่นั่งยามเช้าหรือตอนเย็นนะครับ ดื่ม กาแฟหรือทานอาหารนะครับ หน้ารีสอร์ทนะครับ ตรงนี้ แล้วอันนี้ก็มีบ่อปลานะครับ เห็นไหมครับ โอ้โห นะครับ สวยงาม มี ลมบรรยากาศร่มรื่น ยามเช้า อากาศไม่หนาว อากาศกำลังดีนะครับ ช่วงนี้นะครับ นะครับ อากาศบ้านๆ สไตล์รีสอร์ทนะครับ โอ้ มีพริกด้วยครับ นี่ต้นไม้ ต้นเล็กๆนะครับ กำลังออกดอก นี่นะครับ นี่ อันนี้เป็นเอื้องควายนะครับ ดอกเอื้องควายนะครับ สวยมากนะครับ เป็นสีแดง นี่นะครับ นี่ กำลังออกดอกสวยงามมากเลยนะครับ นี่นะครับ <coughs> ยามเช้า นี่ครับ อันนี้สวน นี่ต้นไม้ นะครับ นี่ ต้นไม้หลากสีนะครับสวยงาม นี่ผมเห็นแล้วแวบ ต้นกล้วยด่างครับกล้วยด่างสวย นะครับนี่ นี่อันนี้เคาน์เตอร์ นะครับ นี่กล้วยด่าง ตีดนี่ เราเจอต้นกาแฟ นะครับโอ้โห กาแฟอาพันธุ์ อาราบิก้ามั้งครับเนี่ย อันนี้ลูกกาแฟนะครับ มีทั้ง สุกแล้วนะครับอ่านะครับ กับกำลังสุกนะครับอันนี้คือต้นกาแฟ นี่ครับ ที่เราทานกันนะครับอันนี้ต้นกาแฟสดสดเลยนะครับ นี่กำลังออกก็มีนะครับ นี่ครับกล้วยด่าง นี่โอ้โห กล้วยด่างกล้วยด่างจริงๆเลยนะครับไม่ได้ไม่ได้ตัดแต่งพันธุกรรม นะครับกล้วยด่าง นะครับอันนี้ต้น นะครับ กำลังมีดอก นะครับ นี่นะครับ บรรยากาศยามเช้านะครับนี่ฮะลมลื่นโอ้ดอกไม้สวยมาก นะครับ นะครับ อันนี้เป็นดอกจริงๆนะครับดอกสด นะครับ อันนี้เป็นดอกเข็ม อันนี้ดอกสวยมากนะครับ อันนี้ดอกต้นจริงๆเลย อันนี้น่าจะเป็นต้นเล็บนะครับเล็บคุด นะครับ นี่นะครับอันนี้บ่อปลา นะครับบรรยากาศรอบๆนี่กล้วยด่างต้นที่สอง นะครับคือต้นนี้ นะครับดอกไม้สวยมากนะครับนี่ นะครับ นี่ เราให้เห็นบรรยากาศทุ่งนานี่นะครับรอบๆรีสอร์ทนะครับบรรยากาศดีมาก นี่ครับ นี่มีโต๊ะทานข้าว ทานกาแฟ นะครับ นี่ครับบรรยากาศ รอบๆ ถ้าเป็นหน้านานะครับ รวงข้าวก็จะเขียวขจีแล้วก็เวลาออกรวงก็จะเป็นสีเหลืองทองนะครับสวยงาม นะครับนี่ แต่ วิวข้างบนนะครับชั้นสอง นี่ผมจะพาไปดู นะครับให้ธรรมชาตินะครับมีนกบิน นะครับ นี่ครับ นี่รอบๆ ตอนนี้เขาเกี่ยวข้าวไปแล้วนะครับ ก็เลยเห็นแต่ ตอซังนะครับซังข้าวนะครับ แต่ทุ่งนู้นนะครับน่าจะหว่านข้าวอยู่นะครับเป็นข้าวเริ่มอ่า นะครับเป็นข้าวหว่านข้าวกำลังแตกกอนะครับเขียวขจีเลยนะครับ นะครับ นี่ครับข้างบนนี้เป็นร้านกาแฟ ร้านกาแฟนี่ครับ ดูทิวทัศน์ข้างบนครับ เป็นกล้วย นะครับเป็นกล้วย น่าจะเป็นกล้วยหักมุกนะครับอ๋อ ใช่เป็นกล้วยหักนี่ครับอืม นะครับ ข้างบนเลยนะครับชั้นสองส่องลงไป นี่ เห็นหมดเลยครับ <laughs> เห็นไหมครับบรรยากาศนะครับอันนี้กลางลานระหว่าง รีสอร์ทนะครับที่พัก เป็นหมด นะครับ นี่ครับ มุมสูง <laughs> มุมสูง นะครับบรรยากาศ นี่เห็นไหมครับ ที่นั่งดื่ม กาแฟทานอาหารเช้านะครับ นี่ครับ เรามีเมนูอะไรบ้างครับ อ่า signature เมนู นะครับ มี เซต breakfast นะครับ ชุดละร้อยนะครับ แล้วก็ไข่ ไข่ข้น นะครับ ชุดละห้าสิบข้าวต้มหมูสับ ห้าสิบไข่กระทะห้าสิบนะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นห้องแอร์นะครับ อันนี้เป็นบรรยากาศข้างนอกเออนะครับ นี่ มีต้นมะกอกด้วยครับ <laughs> มะกอก นะครับ บรรยากาศนี่ครับ โอ้โห สวยงามมาก พอดีช่วงเป็นจะช่วงหน้าแล้งนะครับ ก็เลยต้นไม้ก็เริ่มผลัดใบ นะครับ นี่ครับ นี่ ตื้อนี่โอ้กล้วยครับ กล้วย ต้นไม้ ว้าวนี่กล้วยด่างครับ อันนี้ยังด่างไม่เยอะครับ นี่โอ้โหต้นกล้วยงามมากเลย <laughs> ภาครีสอร์ท เห็นไหมครับ เห็นหัวปีไหมครับอันนี้อ่า หัวปี อ่า เอ๊ะ นี่ครับ นี่มุมสูง ครับ ติ๊ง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 อ่า นี่ครับ โอ้โห ร่มรื่นมาก บรรยากาศนะครับ น่าพักครับ น่าพัก ร่มรื่นนะครับ นี่ ดอกไม้สวยๆ นี่ครับ มะเขือเทศ อ่า มะเขือเทศกำลังออกลูกเลยครับ นี่ โอ้โห กำลังแทงลูก นี่ นี่ครับ กล้วยด่าง ต้นไม้สวยๆทั้งนั้นเลยครับ นี่ครับ โอ้โหมีคริสต์มาส นี่โอ้ มีฐาน ซุ้มคริสต์มาสด้วยนะครับ อันนี้เป็นต้นทับทิมนะครับต้นทับทิม นี่ ทับทิม นี่ ครับ ต้นนี้ก็กำลังออกดอกนะครับ นี่ครับ นี่ นี่ครับ อ้าวเดี๋ยวผมจะพาไปดูทางเข้า อันนี้ต้นอะไรครับโหสวยมาก นี่โอ้โหดอกมันครับ นี่อันนี้หน้าหน้ารีสอร์ทครับนี่ หน้ารีสอร์ท ดอกสวยมากเลยครับต้นนี้ นี่มาดูกันนะครับว่า มีปลูกผักหน้ารีสอร์ทด้วยครับนี่โอ้โหท่านผู้ชม ดูครับ ต้นอย่างงาม บรรยากาศอากาศหนาวนะครับกำลังดีนะครับต้นอย่างงามเลยครับ นี่ครับโอ้โห อันนี้เขาเรียกกระหล่ำดอกนะครับกระดำดอก ตอนนี้มันยังไม่มีดอกหรือเป็นกระหล่ำปี นี่ครับ น่าจะเป็นกระหล่ำดอกครับ ยังไม่ออกดอกนะครับอันนี้ โอ้โหงามมาก นะครับ อันนี้ต้นตะไคร้นี่ครับ เป็นไงครับ เขียวขจี เขียวขจีเลยนะครับนี่ อันนี้ทางเข้ารีสอร์ทครับนี่ครับ นี่ครับ Sixnature รีสอร์ทนะครับ จังหวัดเชียงราย นะครับ อันนี้ห่างจากสนามบินนะครับ ประมาณ เจ็ดกิโล นะครับ เจ็ดกิโล นะครับ ไม่ไกลนะครับ แล้วก็ แหล่งท่องเที่ยวนะครับ ก็มีหลายหลายแห่งนะครับ ตรงนี้ นะครับ นี่ เรามี coffee ด้วยนะครับ มี นะครับ สำหรับ คลิปนี้นะครับ ก็ นำเสนอนะครับ อากาศ บรรยากาศยามเช้านะครับ ที่ Sixnature Resort นะครับ จังหวัดเชียงรายนะครับ ก็ ขอ นะครับกำลังใจนะครับสำหรับ ครัวลุงพุทธนะครับ พาทำพาชิมทั่วไทยนะครับ มี วันนี้พาชมบรรยากาศนะครับ ที่เชียงรายนะครับ ก็ขอกด กำลังใจด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ นะครับ กด ซับสไครบ์ และกดติดตามให้กับ ครัวลุงพุทธนะครับ พาชิมพาทำทั่วไทยด้วยนะครับ สวัสดีครับผม